ขยับได้เฉพาะแขนช่วงนี้ลงไปคือขยับไม่ได้เลย อาการหนักถึงขนาดนั้นอ่ะ พี่กินมาหลายตัวแล้วนะรักษามาหลายอย่างแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยพี่กินมาแบบ เรียกว่ากินเป็นกระสอบกระสอบมาแล้วกันกังวลเหมือนกันว่าจะโดนหลอกแต่ว่าเออมันกินมาทุกอย่างแล้วลองอีกสักหน่อยเป็นไรอ่ะ พี่ก็บอกว่าเออเนี่ยแม่แม่กินตัวเนี้ยอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันดีขึ้นบอกลูกนะลูกบอกว่าแม่แม่คิดไปเองหรือเปล่าแม่มโนหรือเปล่า ชื่อบุ๋มค่ะเป็นแม่ค้าขายข้าวมันไก่อยู่ตลาดบางประกอบขายมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะคือแรกๆเลยคือปวดหลังอะค่ะ ปวดหลังก็คิดว่าเออเรายกของหนักเนาะเราขายของเรายกของหนักอะไรประมาณเนี้ยช่วงที่มันเป็นหนักๆคือพี่นอนหงายอะพี่ขยับตัวไม่ได้ขยับได้เฉพาะแขนช่วงนี้ลงไปคือขยับไม่ได้เลยอาการหนักถึงขนาดนั้นอะก็ทรมานพี่ก็ทนมาหายากินมาเรื่อยไปหาหมอ หมอก็ให้ยาคลายกล้ามเนื้อแก้กล้ามเนื้ออักเสบอะไรประมาณนี้ค่ะมากินแต่คุณหมอไม่ได้บอกว่าเป็นเป็นกระดูกทับเส้นนะคะแล้วก็ไปจับเส้นหมอนวดเขาจะบอกว่าเป็นสลักเพชรจมจนพี่มาเล่น เฟซแล้วก็เห็นพี่ก็ทักไปโทรไปมีน้องเจ้าหน้าที่เขาก็เลยถามอาการมาน้องเขาก็เลยเออถ้างั้นเดี๋ยวผมจัดชุดนี้ให้นะ มันมันจะช่วยเข้าไปช่วยฟื้นฟูกระดูกอ่อนแล้วก็เส้นประสาทให้มันดีขึ้นกังวลเหมือนกันว่าจะโดนหลอกแต่ว่าเออมันกินมาทุกอย่างแล้วลองอีกสักหน่อยเป็นไรอ่ะ พี่ทานไปสามวันแรกมันปวดมาก พอเลยจากสามวันไปวันที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดไป รู้สึกว่ามันเบาค่ะเบาจากที่ขาพี่ก็บอกว่าเออเนี่ยแม่แม่กินยาตัวเนี้ยอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันดีขึ้นบอกลูกนะ ลูกบอกว่าแม่แม่คิดไปเองหรือเปล่าแม่มโนหรือเปล่า
คือแบบว่าไม่เชื่อเพราะว่าไปหาหมอก็คือแบบว่าไม่ดีขึ้นพาเขาไปนวดจับเส้นก็ไม่ดีขึ้นแล้วแบบพอมากินอาหารเสริมตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขาดีขึ้นมากจริงๆก็เลยแบบอาหารเสริมมามันกินแบบไปแป๊บเดียวก็แบบขนาดนี้แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินไปได้จนจะหมดชุดเดือนหนึ่งอะค่ะก็เลยบอกว่า สั่งมาให้แม่อีกชุดหนึ่งแล้วกันกินต่อเลยเพราะว่าแม่รู้แล้วว่าแม่หาย
เออก็คือแบบโชคดีจริงๆที่แบบว่ามาเจอตัวนี้ทำให้เขาแบบอาการดีขึ้นจากที่แบบป่วยมาแบบหลายปีมากๆแล้วอะค่ะซึ่งแบบว่าเราก็เห็นกับตาตัวเองอะว่าเขาดีขึ้นจริงๆอะค่ะก็เลยแบบเออเชื่อค่ะ
พี่กินมาแบบ เรียกว่ากินเป็นกระสอบกระสอบมาแล้วกันยาเนาะเพราะยาอย่างอื่นเนี่ยมันจะมีเช้ากลางวันเย็นกินทุกเวลา แต่อันเนี้ยกินวันละมื้อยูโปรเฟกตัวหนึ่งแล้วก็ยูนิออยตัวหนึ่งกินอย่างละเม็ดก่อนนอนแค่นั้นเองมื้อเดียวจบไปเลย
พอเจอตัวนี้ก็คือแบบว่า ก็ดีที่เขาดีขึ้นก็อยากให้เขาแบบดีแบบอย่างเงี้ยไปอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากฝากว่าถ้ามีอาการแบบนี้ค่ะอย่าชะล่าใจใครไปหาคุณหมอแล้วรักษาด้วยตัวเองแล้วมันไม่ดีขึ้น อยากแนะนำตัวนี้ค่ะ ก็อยากอยากส่งต่อผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ อยากเปิดใจให้เข้ามาลอง แล้วจากที่คุณทรมาน คุณคิดว่าคุณจะไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วอ่ะ มันจะเหมือนกับกับพี่บุ๋มอะค่ะ คือพี่บุ๋มไม่ได้คิดเลยว่าพี่บุ๋มจะกลับมาปกติได้ คือตอนนี้คือ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คือจริงๆพี่คิดว่าถ้าพี่ได้มีเวลาพักนะ พี่คิดว่าพี่น่าจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันดีขึ้นจนจนเราแทบจะลืมไปแล้วอ่ะว่ามันความปวดมันเป็นยังไงอ่ะ